สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ทุกท่านพบกับหมออ้อย เป็นประจำทุกเดือนสำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาทำนายดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไข และข้อควรระวังขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ต้องเดินทางไกลเกี่ยวกับการทำงานนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ต้องระวังด้วยนะคะ การทำงานเดินทางระยะใกล้ๆไม่ได้นะคะ ดวงมันชี้ชะตาบอกมาแล้วนะคะว่าต้องเดินทางไกล ระวังงานจะผิดพลาดร้อนใจเรื่องการงาน เวลาทำงานนะคะ ขอให้มีสตินิดนึง ระวังนะคะ อย่าให้มีการผิดพลาดเกิดขึ้น เพราะข้อควรระวังของคุณ ก็คืออย่าให้การงานของคุณต้องเกิดความผิดพลาด คือให้ระวังอะค่ะ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นจิตอาสา คำว่าจิตอาสานะคะคือคุณทำงานด้วยจิตของคุณนะคะ ด้วยใจที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ค่าแรง แล้วก็ไม่ได้ค่าค่าเหนื่อยนี่ได้ไหมคะ อาจจะมีบ้างละค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ พอทำงานเสร็จเขาก็บอกเออเลี้ยงนิดหน่อยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ นำงานเก่าๆที่ค้างไว้ กลับมาทำใหม่ กลับมาทำใหม่นะคะ งานเก่าๆที่คุณทำค้างๆเอาไว้อะค่ะ กลับมาทำใหม่ก็คือการแก้ไขงานนะคะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพิธีกรรม นะคะ พิธีกรรมเป็นพิธีกรรมโบราณนะคะ คุณคุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในลักษณะพิธีกรรมโบราณนะคะ แล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะ ให้ระวังหุ้นส่วน partner มีโอกาสทำให้ท่านร้อนใจได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องการงานให้ระวังเอาไว้นะคะ ต่อไปเรื่องการเงินค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ การเงินนี่เข้าเร็วออกเร็วมากเลยค่ะ เอ๊ะ มันเข้ามาเร็วออกเร็วนี่หมายความว่ายังไงคะหมออ้อย ก็คือบอกให้รู้ว่าเงินที่คุณได้เข้ามาค่ะ อยู่กับคุณไม่นานค่ะ คุณก็ต้องจ่ายมันเลย คือหมายความว่าเข้าปุ๊บออกปั๊บเลยนะคะ มีภาระมีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ก็คือเข้าเร็วออกเร็ว เข้าใจนะคะ เงินที่เข้ามาเป็นโปรเจกต์ระยะสั้นๆ การทำงานของคุณนะคะ เวลาคุณทำงานคุณจะเห็นว่าคุณได้เงินมาเสร็จแล้วคุณจะต้องเออจัดสรรปันส่วนบริหารจัดการที่จะต้องใช้ยังไงอะไรเขาเรียกจัดสรรนะคะแต่เงินของคุณครั้งนี้เป็นโปรเจกต์สั้นๆ ก็หมายความว่างานเป็นงานจ็อบเป็นงานที่คุณได้มาโอ้ยยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยเงินหมดแล้ว เข้าใจไหมคะ เงินที่เข้ามาจะต้องใช้ความสามารถทำแทนผู้อื่น คือคนอื่นเขาไม่มีความสามารถพอ คุณก็ต้องใช้ความสามารถของตัวคุณเองอะค่ะทำงานแทนผู้อื่น คนอื่นทำไม่ได้อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือได้ค่าตอบแทนมาค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ แล้วท่านที่คิดจะกู้ยืมเงิน คือจะยืมเงินเพื่อการลงทุนหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ท่านคิดที่จะกู้ยืมเงินลงทุนก็คือ ต้องคอยดูระแวดระวังให้ดีนะคะ ว่าคนไหนที่คุณสามารถที่จะหยิบยืมได้บ้าง เขาเรียกอะไรคะ มองเลยค่ะ มองไว้รอบๆเลยนะคะ มองการไกลไว้เลยนะคะ ดูซิว่าใครพอจะยืมได้บ้าง คือคิดเอาไว้อะค่ะ ว่าจะยืมใครดีนะ คนนี้พอจะมีเงินให้เรายืมไหมอ่านี่เป็นความคิดของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ต่อไปจะเป็นความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีมาชมกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไง คงเป็นความรักที่ไม่อาจเปิดเผยได้ ไอ้ประเภทหมกเม็ดนี่ล่ะค่ะน่ากลัวที่สุดเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน มีความรักและจะแหม่ชอกช้ำระกำใจจริง ๆนะคะ รักและไม่เปิดเผยเนี่ยเป็นใครใครก็ไม่ชอบ ถ้าเป็นหมออ้อยหมออ้อยก็ไม่ชอบค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หายใจออกมานี่พูดง่ายว่าลำบากมากเลยจะรักใครชอบใครจะเอ่อยังไงนี่คือมันมันอยากที่จะให้เขาเปิดเผยเพื่อที่จะให้ใครเขารับรู้ว่าเราอะเป็นแฟนของคนคนนี้นะ รักอยู่กับคนคนนี้เหมือนกับให้เขาให้เกียรติเราประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าดวงลัคนาราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องความรัก เขาจะเจอในสภาพที่ไม่เปิดเผยค่ะ ต้องเห็นใจชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะคะ เรื่องปากเสียงสำหรับคนที่มีคู่ครอง จะมีปากเสียงกันค่ะ ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง และก็เรื่องต่างๆที่คุณมีปัญหากันก็พูดกันไม่รู้จักจบสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคนโสดจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือได้พบเจอใครในลักษณะที่ไม่เปิดเผยเช่นกันนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว อ่าก็จะคนรักก็จะนำชื่อเสียงและการช่วยเหลือการบางประการมาสู่ท่านนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆก็จะบรรเทาเบาบางไปได้ก็คือคนรักคู่ครองอะค่ะเข้ามาช่วยเหลืออย่างเช่นเรามีคนรักคู่ครองไม่เปิดเผยก็จริงนะคะแต่ไม่ได้เป็นเมียน้อยนะคะเอ่อก็คือว่าไม่เปิดเผยนะคะอาจจะไม่ถึงเวลาหมออ้อยก็ไม่ทราบนะคะแล้วก็เขาเอาเงินมาช่วยเหลือดีใจมากเลยนะคะรับไปเลยค่ะเขาไม่เปิดเผยก็ไม่มีปัญหาเงินนะคะเงินตัวเดียวเท่านั้นเงินนะมีไหม สุขภาพนะคะสุขภาพระวังเหตุสุดวิสัย เหตุสุดวิสัยนี้ก็เกิดจากความคึกคะนองค่ะคึกคะนองนี่มันคืออะไรคะหมออ้อยความคึกคะนองนี่เกิดได้ทุกรูปแบบค่ะอาจจะคุณบอกว่าผู้หญิงคนนี้มันสวยจังเลยมันบาดตาบาดใจจริงๆรู้ด้วยใส่กระโปรงสั้นอย่างเงี้ยเดินเข้าไปใกล้ๆลองดูสิลองทักทายดูเผื่อจะเป็นโชคของเราได้แฟนโดยไม่ตั้งใจนะคะนะคะแต่ว่าเดินไปยังไม่ทันถึงผู้หญิงเลยค่ะสะดุดหกล้มนี่มันไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุหรือว่าอุบัติรักนะคะก็คือเขาจะเกิดเหตุสุดวิสัยเกิดจากความคึกคะนองคือคิดอะคิดคึกคะนองตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีนี้เดินสะดุดหกล้มไม่เกี่ยวกันนะคะฟังให้ดีนะคะที่หมออ้อยพูดไปนะคะแต่เป็นคำอาจจะคล้ายคลึงกันหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วเอามารวมกันนะคะความหมายเปลี่ยนเลยนะคะเดินสะดุดหกล้ม ก็คือหกล้มอะค่ะ เข้าใจง่ายๆนะคะแล้วก็เกิดจากความเครียดเครียดอะไรคะเครียดได้ทุกอย่างไม่มีเงินก็เครียดทะเลาะกับแฟนก็เครียดนะคะเขาไม่ให้เกียรติเราหรือมีปัญหาอะไรทุกอย่างเรื่องงานเกิดจากความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะต้องระวังไว้ด้วยข้อควรระวังค่ะช็อตเด็ดเลยนะคะข้อควรระวังระวังมีปากเสียงกับผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือเจ้านายผู้บังคับบัญชาที่คุณอยู่ทำงานอยู่อะค่ะหรือบริวารบริวารอาจจะทำให้ท่านเดือดร้อนนะคะในรูปแบบต่างๆอย่างเช่น ลูกน้องที่สมมติว่าคุณเป็นเจ้านายมีลูกน้องลูกน้องคิดไม่ซื่อกับคุณอืมคิดไม่ดีอะค่ะต่อหน้าคุณอย่างลับหลังคุณอย่างหรือว่าทำอะไรหมกเม็ดโดยที่คุณเห็นและเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีโอกาสที่จะได้งานแบบฟุกๆให้ลองเสี่ยงโชคดูนะคะถ้าอยากจะมีโชคลาภทางหวยทางลอตเตอรี่หรือจากการเสี่ยงดวงนะคะ มันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะไม่ใช่อุบัติเหตุรถชนนะคะเขาเรียกเป็นความบังเอิญโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะเขาเรียกความบังเอิญคือเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวจะไปซื้อลอตเตอรี่สักใบผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาเอาไหมเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยเอามายื่นให้ถึงมือเลยนะคะโดยที่เราก็ไม่คิดจะซื้อ ตั้งใจจะไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็เดินเข้ามาหาเพื่อจะเอาไหมเอาไหมซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประเคนเข้าหาเลยนะคะเขาเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะก็คือลองดูนะคะท่านจะมีโชคจากตรงนั้นอย่างแน่นอนนะคะลองเสี่ยงดูนะคะสุดท้ายนี้หมออ้อยก็ขออำนวยอวยชัยอวยพรปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะขอให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงตลอดปีตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ